นิกกี้บุกบ้านเท่งโกรธอะไรไม่พูดด้วยลูกสาวก็เมินลูกชายเคลียร์ด่วนนิกกี้ดีใจได้ไปบ้านตลกในดวงใจเท่งเถิดเทิงโดยนิกกี้ ณฉัตรเผยคลิปบุกบ้านเท่งเถิดเทิงไปหาลูกสาวไม่ขอก่อนจนพี่เท่งโกรธไปหาพี่เท่งเถิดเทิงถึงบ้านแต่เขาไม่คุยกับผมครับ เอฟ ซี ช่วยผมด้วยแต่น้องพลอยลูกสาวพี่เท่งน่ารักมากเลยครับนิกกี้ไปถึงบ้านเจอเท่งก็พยายามชวนคุยต่างๆนานาแต่เท่งไม่คุยด้วยแถมทำท่าจะไล่ออกจากบ้านอีกต่างหากนายน้อยนิกกี้ยังพยายามชวนเล่นมุกต่างๆนานาก็ถูกเมินจนนิกกี้ปรับทุกข์กับโงเฮงลูกชายเท่งว่าตอนสวัสดีเขาก็ตึงๆชวนเขาคุยเขาก็คุยแต่กับโกบอยลูกชายเท่งถามว่าแล้วมีอะไรกันหรือเปล่าในเวิร์กพอยต์นิกกี้ยืนยันว่าไม่เคยมีอะไรแถมน้องพลอยออกมาพอนิกกี้ชวนคุยก็เมินอีกจนนิกกี้งงถามโงเฮงว่าเขาไม่ชอบคนบ้ากามหรือไงวะก่อนลูกชายเท่งจะช่วยเคลียร์ใจบอกคุยได้แล้วนิกกี้บอกเท่งว่านิกกี้หกฉากไงที่เราเล่นหกฉากด้วยกันที่พี่เป็นครูไงโดยเท่งบอกให้ถอดแมสพอเห็นหน้านิกกี้ก็บอกว่าเอ้ามึงมาไงเนี่ยไอ้นิกกี้มึงมาไงเนี่ยไม่รู้นึกว่าเด็กเคียอะไรวะนึกว่าเพื่อนโกบอยนึกในใจมากวนโกบอยได้ไงวะนิกกี้บอกว่าจะมาช่วยลูกชายพี่ปั้นช่องขณะที่โง่เฮงชี้แจงว่าช่องผมเตรียมกับพ่อกับน้องพลอยว่าจะไม่คุยกับพี่นิกกี้ผมก็ไม่รู้ก่อนจะมานั่งคุยเป็นเรื่องเป็นราวนิกกี้บอกว่าจะไปคุยกับพี่เท่งที่นครนายกแต่พี่เท่งกลัวลูกสาวต้องเดินทางไปไกลเลยมาที่บ้านที่นนทบุรีดีใจมากขอถ่ายทั้งลูกชายและลูกสาวโตเป็นสาวสวยมากนิกกี้ถามตรงๆสมมุติผมโสดไม่มีก้อยแบบทรงผมมาจีบลูกสาวยอมให้จีบไหมเท่งไม่ว่าเลยบอกจีบได้นะต้องถามลูกด้วยด้านน้องพลอยลูกสาวรีบออกตัวว่าพูดเยอะเกินหนูปวดหัวเท่งเผยติดตลกว่ามีแฟนเป็นนิกกี้จะไม่เหงาแต่จะรำคาญธรรมดาไม่ให้คนเข้าบ้านแต่ลูกพามาก็เลยให้เข้าขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ